อ้าว ขับเร็วก็ว่าช้าเอ้ยขับเร็วก็ว่าแดกมาขับช้าก็ว่ามาไม่แดกครับ 3M 240เอา ต้องรอนะฮะพอขึ้นถนนใหญ่นี่ต้องรอหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้มันเป็นสี่แยกไฟแดงนะฮะคุณผู้ชมครับ สุ่มสี่สุ่มห้าออกไปไม่ได้นะ โน่นนะพี่หลงก็มาละ ป้ารถเยอะจริงๆฮะคุณผู้ชม สวัสดีพี่ <laughs> ล็อกกี้ครับ195จากประจวบคีรีขันธ์ก็ยังอยู่นะครับวันนี้นะพาคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นหนึ่งรุ่นนะฮะที่ผมชอบมากๆเลย นะ 8M0 กับ D2 นี่แหละ นะเพราะว่ารุ่น 8 นี่ปล่อยหมดนะครับปล่อยหมดนะฮะ วันนี้พามาอยู่กับพี่บุญนะครับ แมคโคร komatsu นะครับ208 M0 นะคันนี้ 7,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 7,200 นะ วันนี้ลุยขี้โคลนกันหน่อยนะครับ หลายวันนะครับที่ผมไม่ได้มานะเกือบจะ2 อาทิตย์นะครับ พอมารอบนี้รู้สึกว่ารถจะเยอะมากจริงๆรถเข้ามาใหม่นี่เยอะมากนะ เมื่อก่อนมีซานี่อยู่คันเดียวนะครับมารอบนี้นี่เพิ่มเข้ามานี่ 4-5 คันเลย สุดยอดนะฮะ เสียดายนะครับไม่ได้ไปอยู่ข้างหลังนะแต่ว่า เนี่ยฮะความแผดความกระหึ่มนี่มีมาถึงนี่เลย สุดยอดของขุมพลัง6สูบต้องยกให้รุ่นนี้นะครับ สายแข็งของแท้ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เหมือนกัน ก็จะบอกว่ามันเป็นดินโคลนนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าต้องเป็นเลนนะฮะ โอ้ฝุ่นเยอะ พอถ้าสังเกตดีๆโอ้กระหึ่มแท้วะ กระหึ่มกระหึ่ม โอ้ฝุ่นเยอะมากเลยฮะ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงนี้รถขุดก็ยังยืนได้อยู่นะฮะ ยังยืนได้นะครับ แหม บุ้งกีขนาด 0.9 นะครับ 0.9 8M0 จริงๆต้องจำให้ถูกนะเพราะว่า วันก่อนที่ผมมานะรอบที่แล้วนะครับมันมี รุ่น 8 เหมือนกันแต่ว่าเป็น 8N1 นะครับมาลงนะฮะ 8N1 นะครับมีกล้องมองหลังนะ ซึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆผมเองก็จะไม่รู้นะครับว่ามัน เป็น 8N1 นะเพราะว่ามันมี 8M0 อยู่ด้วยนะครับก็จะเข้าใจว่าเป็น 8M0 เดี๋ยวกำลังตามหาอยู่นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าไปอยู่มุมไหนนะ หาชมยากเหมือนกันนะ 8N1 นะครับมีกล้องมองหลังน่าจะ เป็นสเปคจากญี่ปุ่นนะครับ ครั้งนี้ที่ผมเคยถ่ายล่าสุดนะครับน่าจะเป็นงาน clearing นะ clearing นะครับซึ่งก็ โอ้ผ่านไปนานแล้วเหมือนกันนะ ผ่านไปนานนะครับเกือบเดือนแล้วล่ะนะ พอมารอบนี้สมใจอยากนะครับเจอเขาละตักดินละ เสียดายนะน่าจะไปเจาะแข็งที่ทางรถไฟเนาะ เสียดายเสียดาย ไม่งั้นนี่คงอร่อยเลยนะคันนี้นะ สุดยอดของพละกำลังนะสุดยอดแห่งความกระหึ่มนะครับ สุดยอดแห่งการเผาผลาญนี่ต้องยกให้รุ่นนี้นะ เสียงเพราะมากนะครับปล่อยหมดนะฮะ6สูบนะครับปล่อยหมดเลย เสียงท่อเพียวๆเลยไม่มีเสียงหอนไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ และที่เหลือเป็นเสียงฉีดน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง komatsu นี่ผมชอบรุ่นนี้มากที่สุดเลย 8M0 6สูบคอมมันเร็วนะครับ ในยุคนั้นแรงม้าอาจจะยังไม่เยอะนะครับตัวนี้นี่138นะครับ138พลังม้า แต่ว่าเป็นตัว6สูบนะครับสู้แข็งดี ความกระหึ่มต้องยกให้รุ่นนี้แต่ถ้าเป็นความซีดต้องยกให้ รุ่น10จากโกเบนะนี่คืออัตลักษณ์นะครับที่ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะ ผมชอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้างหลังผมนี่ก็ โอ้ 8M ก็ 8M นะเจอขบวนรถ10ล้อเข้าไปนี่ ไม่ได้ยินเสียงเลย140G อันนี้ก็ถือเป็นพระเอกเหมือนกันนะครับถ้า10ล้อวิ่งเยอะๆนะมีตัวนี้นะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ไม่งั้นเราก็สงสาร10ล้อนะครับ เพราะว่าวิ่งกันไปนะทางก็น่วมกันไปนะครับ ถ้ามีรถเกรดดีๆนะก็เหยียบกันได้นะ ถ้าไม่มีรถเกรดนี่ก็ต้องค่อยๆย่องเบากันไปนะคุณผู้ชม โอ้ยยิ่งมาอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยยิ่งชอบฮะ ยิ่งชอบเลยเนี่ย แต่ผมว่า พี่บุญ มันเสี่ยงสไลด์นะพี่ โอ้ย อันตรายบ่เฮ้ย <laughs> หรือเปล่าวะหรือว่ายังไงวะ <laughs> เออ หรือว่ามันแน่นอยู่ หรือว่ามันหนึบหนับเฉยๆ เป็นขี้ตมกันทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไม่แข็งนะฮะตักง่ายครับแบบนี้ ตักกันง่ายตักกันง่าย <laughs> โอเคจบคันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะฮะ เสียงมาสุดยอดเลย ชอบมาก ซีรีส์3ยี่ครับปั่นไปละ บายบายลาไปก่อนครับสวัสดีครับ